รู้ไหมสิ่งที่คุณกินเข้าไปนั้นคือโลกใบนี้ ฟังไม่ผิดหรอกครับผลิตผลจาก หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่จากฟาร์มสี่แห่งทั่วโลกรวมกันแล้วก็ใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอลระดับโลก หกพัน กว่าสนาม และนั่นก็คือที่มาของหัวใจคุณภาพนิวทรีไลท์ และนี่คือเจ้าด้วงเต่าหนึ่งในผู้พิทักษ์ที่รู้จักฟาร์มนี้ดีที่สุด ไหนพาไปดูหน่อยสิเจ้าด้วงเต่า
มาเลย หัวใจนั้นมีสี่ห้อง หัวใจของนิวทริไลท์ก็เช่นกัน
โอ้โหสี่ห้องหัวใจลึกซึ้งนะเนี่ย
ห้องแรกหัวใจของฟาร์มชีวภาพ ทุกอย่างล้วนบริสุทธิ์
ไหนมันบริสุทธิ์ยังไงอ่ะ
นี่ไงนี่ไง ที่เห็นเนี่ยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือยาฆ่าแมลงเลยนะ
แม่สบายกันเลยทีเดียวนะ
และยังเลือกปลูกพืชให้เหมาะกับที่นั้นๆแบบให้ธรรมชาติดูแลกันเองไง
มิน่าล่ะไส้เดือนที่นี่ถึงคึกคักกันจริงๆเลยโหเห็นชอนชัยดินกันพรุนไปเลย
ห้องที่สองหัวใจของการเพาะปลูก เราใช้เทคโนโลยี จี พี เอส
ว้าวมันคือเทคโนโลยีที่ใช้ระบุตำแหน่งหรือเปล่า
ถูกต้องเนี่ยจะทำให้รู้ว่าต้องฝังเมล็ดพันธุ์ลึกเท่าไหร่ ห่างเท่าไหร่ วิธีนี้ช่วยป้องกันวัชพืชได้ง่าย และลดจำนวนสัตว์กินพืชและนกด้วย ห้องที่สามหัวใจของการเก็บเกี่ยว
ตามไปดูกันต้องมีอะไรดีแน่ๆเลย
ต้องเก็บตอนที่ให้สารอาหารสูงสุดเท่านั้น
โอ้โหคุณภาพเนี่ยคับฟาร์มจริงๆ
เป็นไงล่ะ นี่เพิ่งเก็บมาเลยนะ
นี่ดูสิครับมันช่างเขียวสดอะไรเบอร์นี้
หลังเก็บต้องรักษาคุณภาพวัตถุดิบ
ขยันขันแข็งกันเชียวนะ
บางชนิดนะ ต้องนำไปอบและสกัดทันที นี่ไงสดๆเลยปะไปกันต่อ มาถึงห้องที่สี่ หัวใจของการพัฒนาและวิทยาศาสตร์
โอ้โหที่นี่มันช่างดูยิ่งใหญ่แล้วก็ทันสมัยจริงๆ
มีการทดสอบผลิตภัณฑ์มากกว่า สองหมื่นห้าพัน ครั้งทุกเดือน ประเมินคุณภาพมากกว่า ห้าแสน ครั้งทุกปี
ให้ตายเถอะตั้งห้าแสนครั้งเชียวเหรอ
มีการเก็บข้อมูล ดี เอ็น เอ พืช
โอ้โหทำกันขนาดนี้เนี่ยไม่เหนื่อยกันเลยหรือไง
และใช้เทคโนโลยีในการสกัดเพื่อให้ได้สารอาหารที่ดีที่สุด
พระเจ้าทั้งหมดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเนี่ย
กว่า แปดสิบ ปีที่เราไม่หยุดวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทุกฟาร์มได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากอเมริกา และนี่แหละ ฟาร์มรักจากสี่ห้องหัวใจของนิวทรีไลท์
มันช่างซาบซึ้งตรึงใจเหลือเกินเพราะเราได้นำสิ่งที่ดีที่สุดจากธรรมชาติผสานกับสิ่งที่ดีที่สุดจากวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนิวทริไลท์จากแอมเวย์